สวัสดีค่ะ11ไฮโลโปรดักชันนะคะวันนี้น้องอิวก็อยู่ที่โชคเนรมิตฟาร์มจ้าสิพามาอัปเดตงวด ตลาดโตนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะคะสิพาไปเบิงลูกชายของเจ้าออกฟอร์ดค่ะ อันนี้เสี่ยเกอร์เพื่อนเอิญว่าเจ้าออกเหล็กนะคะ <laughs> ขออนุญาตเอิ่นตามแล้วกันนะคะอุ้ยพี่น้องตาหักแห้งค่ะ อยากได้ไปไว้ฟาร์มจักโตนะคะ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิงนะคะ เจ้าออกเหล็กจ้า นี่นะจ๊ะ โอ้โห เจ้าออกเหล็กลูกของออกฟอร์ด อายุเท่าไหร่แล้วนี่ จำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ เดี๋ยวอา
2 เดือน
ยุสิสอบถามมาแจ้งอีกเทื่อนึงนะคะ
2-3 เดือน
ประมาณ2-3 เดือนประมาณนี้นะคะ
เรื่องชื่อยังไม่แน่ใจนะครับ
เรื่องชื่อยังไม่ใช่ ป๊าดพี่น้องขาเมืองแข่งขาค่ะ วัวน้อยอนาคตไกลมากๆ มันรอแถวลูก เชื่องค้นผอมด้วยค่ะพี่น้อง บ่หยานจ้าเม็ดนะคะ ดูดากน้อยๆจ้า มันน่ะ ส่วนนี้เป็นแม่ของนางเด้อ ตัวนี้ลูกตัวใดก่อนค่ะ
อันนี้ครับ
นี่แม่ซ้ายเลย
ใช้เลย
อะไรนะ
ใช้ XG ครับ
โอเค อันนี้แม่นะคะ ให้ดูแม่จ้า ไม่ดุนะ อุ๊ยท่ายืน ตัวนี้ก็เป็นงัวอนาคตไกลอีกตัวหนึ่งนะคะ ฝากติดตามเจ้าออกเหล็กด้วยนะจ๊ะ อันนี้ซื้อแบบอาจจะว่าท่านได้เป็นทางการปันใดนะคะ
เอ๊ะถือว่าเลย
<laughs> เนาะ ได้ยินว่าตู่เรียกว่ารถเหล็กดิ
ก็รู้ ตึงได้บอกว่า
เพราะว่าไอ้นั่นอ่ะวันนั้นแกถ่ายพร้อมรถถัง
ไอ้ดุยครับ ออก
วันนี้แล้ว นางเชื่องเนาะ ตาเอ เฮ้ย ขอเล่นหน่อยลูกขอจับหน่อยแล้ว โอ้ยย่านคน อันนะคะพี่น้องคะฝากติดตามเจ้าออกเหล็กนะคะ อันนี้เป็นชื่อที่แบบอาจจะว่าท่านในทางการปันใดนะคะ แต่ว่าเสียเกิดเอิญว่าออกเหล็กนะคะ <laughs> ก็เลยเอิญตามเนาะเป็นลูกของออกฟอร์ดฝากติดตามค่ะ เป็นว่านะคตไกลของโชคเนรมิตฟาร์มจ้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจ้า บ๊ายบาย